สำรวจเส้นทางสิไปสิไปสองแน่แล้วนาะพาเหรอหน่จ๊ะไปไปบ้างนาพามาสำรวจเส้นทางสิไปน้ำซองมื่อนี่แต่ว่ามื่อนี่เ้าเขตเหาอยู่เขตร,รูปหมอกมื่อนี่โอ้ไม่บากไม่ยั้นไม่บากเนื้ตอตนหนึง่งถ้าจะมาท่านบักลง tất cả những cái bài thân song tốt đẹp mọi người có hết trạng bỏ hết bỏ bỏ มันลงไปเรื่อยๆแล้วลงไปมองหาทางลงหันแล้วทางลงยองหันแล้วลงลงซองเอ้ลงยองตัวห้องอันนี้ไปเรื่อยกนี่ยไฮ่ปะโบเทือามันสุดืออยู่บ่้าไห้ตัวเขาลงมั่งหันเด้วปคขาแหล่ตัวมือเขาลงตอนนั้นมันเป็นไฮ่เยอะมันเป็นมันเป็นเป็นเราแล้วอันนี้เขากลับเือนมันบ่มีเส้นทางโามันสุดแล้วทางเขาจะไปเอาใหม่ วันนี้ครับก็สิบไปรูปหมอกไปเลยรูปหมอกนี่เป็นข่ายทหารเกา่าสมัยทรงครรมลาวลาวอินโดจีนหรือทรงครรมเย็ยนของสหรัฐเป็นข่ายทหารของสองฝ่ายตอมาต่างแ่นั้นกวางตอนแถนนี้มันมเป็นเขตลองซานแล้ว เพียดใส่ซุมบูนอาจารย์ไปท่พี่อาจารย์ไปท่าคุบ่เอาลงหันก็นได้ก็จะมีบ่ทางลงแต่ก่อนมีใหม่เนี่ยโอ้ใหม่มันดอใหม่มหมดละฮะไปกันเลยกับไปกั่ไปกับเสิขอขีเก่าแล้วเนาะ nè đây, thang họ sẽ, anh bảo, anh tý, đưa, đưa thang đi đi โอ้ทางนันดี้เนาะโอ้ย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 เนาะยันทางเขาเอามาเด้อเด้อเด้อ มันหกแบบนี้แล้วมันคักขาดเอาเข้ามาตัดเบิ้องสินี่มันสิได้บดไ่ได้เนาะฮะโอ้ทางเขาเบิ้งนั่นอีดีเนาะแสดงว่าตัดลงแล้วจ้ะ<ห>ตัดล่องสินี้าวลูกเมาเบื้องลุง แรงใบื่อยบุคคลเขาหนึหืมหมออยู่ทางพี้ยขน้อยอ๋อเขาเบาบักหน่อยตัน้ตนี้ tuần bạc, <laughs> nhạc, cái tợp này đây รถมาหอดพี่เนหะ็นไหมยหอดแล้วเนหะ็นไหโอ้ยอหมดแดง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 และดันรูปหมอกมาหอดแล้ว นี่ไปทำเพลงเมื่อกล้ๆเนาะโอ้ยขามออาจารย์ขามใส่แหลกถือกันได้โอ้แป้นอัดเตอร์อาจารย์ฮะเถอะกว่เหลือ,อยังเลยฮะ ตอนนี้มิ้นจต้นไมน้น้อยๆอาจารย์แต่มันบรุ่งนี้มีไงหรอคนะน่ะแต่มองพออาจารย์ใหญ่เพิ่นพักมืดแล้ด้วยเขตลุกมอ,อกนะอาจารย์นท่านนี้มันเป็นเขตถ่ายทานเก่าอาจารย์สมัยสูุรบสงครามเย็นนะบริเวณเนี่ยแม่เป็นมืดหรอ เดี๋ยวไปเบื้องบเที่ยงเขาจะอยู่เบื้องนี้อาจารย์เที่ยงขเขาจะอโอดอกไม้ตัวนี้งามเ้ยมันบอสูงนี่

ไม่ก็จะแซมบ่อ๋แดอนต่เนี้ดอนเบืองนั่นยูมงเทียงข็เจอซสิบมีนามบ่สีรตบมีนามบ่เร้วมีกับซีเมนมองนีละ ดูไอเที่ยง,ยง,งมันอยู่แบบนี้เจ่าบอเห็นมันอยู่รูปรูปบอย่องมันสีคลองเลยจันนี่เห็นบ่ทางพี่เลยมองนี่มันโคตรขนาดแล้วมันมาหนี่ลงมาหนี่ลงไปพี่พ,พี่พี่อีกเลยจันแม่น,น้ำคองเลยเลย สำรวจน้ำก่อนอยู่นี่ขันไม่เหรออันนี้ห้องสิไปยองลงทางยองอันนี้ก็สำรวจน้ำก่อนนี่น้ำยังเยอะนี่ตาหนามห้อาสิเบิ่งตาหนามกนเด้อ มายีมยมายามเด้อโง,ง,งกับดเด้อ <laughs> โอ้สิมีน้ำเยอะเขียวตลอดนี่ฮะยังอยู่บ่ น้ำออกบอยได้หน่โอ้นี่โอ้น้ำตลอดปีดีตัราะมองนี้เนาะเอ๊ะป๋ ao không phải ao thằng lũm cái đây vậy đó nạm thời tới hả? đấy mày 你。Yeah.